กลับมาแล้วต่อยกับฝรั่งใน rank bronze มีบราซงบราซิลมาให้หมด เอาเลยอาริสก่อนเลยไหมล่ะที่ยิงเข้าไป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 อันน่าคงคิดว่ารอดคงคิดว่ารอด คงคิดว่ารอดใช่เรามีฝีมือมาก่อนนะครับเอ้ยยิงเข้าไปเอาอาริสอีกแล้วอลิสอีกแล้วอลิสอีกแล้วมาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้มาเอาเอาเอาทำไมปลาหนีมาดิยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้เข้าไปเลยยิงเลยยิงเลยเอาไม่เข้ายิงยิงยิงเอ้ยยิงเข้าไปโอ้โหแม่งไม่ตีสักแอะเลยอ่ะโอ้โหอาริสมาอีกแล้วแจกวะเนี่ยแจกวะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วโกรธจนแจกแล้วแบบนี้จบเกมไวนะเว้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง skill ยิง skill ยิง skill สาเข้าไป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 มาดิเข้ามาดิทำอะไรตรงป้อมทำอะไรตรงป้อมยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหแป๊บเดียวแตกเป็นมวยเหรอเป็นมวยเจอแม่มวยไทยมวยไทยมวยไทย skill เข้าไปเอาเอาเทียวนะจับหนีนี่ยิงกันมาหน่อยยิงกันมาหน่อยเฮ้ย ได้โปรต่อยมาดิมาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยป่า